กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนที่หลงเข้ามาดูกันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้เราก็อยู่ในเกม One Punch Man กันเหมือนเดิมนะครับ ก็สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วที่ผมทำคลิปตีบอสเจ้าโกลิบาสไปเนาะ แล้วทีเนี้ยอย่างที่บอกครับกิวผมก็ได้ทำการ ปิดบอสโกลิบาสได้เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เราก็อยู่ กับเจ้าบอสเกริวกันชูปเนาะ โดยวันนี้ผมจะมาทำการทดสอบครับผม ว่าการจะตีบอสไอ้เจ้าเกริวกันชูปเนี่ยเราควรจะใส่เซตแบบไหนไปตีดี ระหว่างเซตแรกเลยคือเซตที่1เนี่ยจะเป็น เซตเดิมๆกับตอนที่เราตีโกลิบาสเนาะแล้วเดี๋ยวเซตที่2เนี่ย ผมจะใช้เซตสะท้อนครับผมหรือเซตนักร้องเนาะ เพื่อดูว่าอันไหนมัน work กว่ากัน เดี๋ยวเรามาดูเซตแรกกันเลยดีกว่าครับเซตแรกนี่ก็เป็นเดิมๆเลยนะผมไม่ได้เปลี่ยนอะไรเนาะ ไปดูกัน โอเคเราก็จะใช้ step เดิมเนาะ อันนี้ก็โอ้โหบอสตีแรงมากอะ่ะคือ skill ทีเดียวก็แถวหน้าผมก็ตายหมดแล้วอะ่ะแล้ว ประเด็นคือไอ้เจ้าเกริวเนี่ยมันตีแล้วมันลดลูกไฟด้วย พอมันลดลูกไฟอะ่ะมันทำให้ผม ไม่สามารถที่จะ ออก skill ได้ เราก็เลยต้องมีการแก้เกมกันหน่อย เดี๋ยวมาดูกันก่อนเนาะว่าเซตแรกอะ damage มันจะได้สักเท่าไหร่ ผมอาจจะกอไปนะผมอาจจะกอไปถ้ามันไม่ค่อยมีอะไรเนาะ ในส่วนของเซตแรกเนาะแล้วเดี๋ยว เราก็ดู damage ตอนท้ายแล้วค่อยไปดูเซตที่2กันว่าอะไรมัน work กว่ากันเนาะ โอเคก็เซตแรกเราทำ damage ไปได้อยู่ที่ 6.5 ล้านเนาะ แล้วก็ยืนได้ถึง turn 7เดี๋ยว ผมจะลองเปลี่ยนเป็นเซตนักร้องหรือเซตดูดเลือดที่เรารู้จักกันเนาะแล้วเดี๋ยวก็มาดูกันอีกทีว่ามันจะ work หรือเปล่านะครับ โอเคครับผมก็ได้ทำการเปลี่ยนเซตที่ผมมีนั้นเป็น เซตนักร้องหมดแล้ว แล้วก็ เดี๋ยวอธิบายก่อน ผมเปลี่ยนเป็นเซตนักร้องเนี่ย3ตัวหน้าหมดเลยแล้วก็ ตัวบีชคิงด้วย เหตุผลที่เปลี่ยน3ตัวหน้าด้วยเนี่ยเพราะว่าไอ้เจ้าเซตนักร้องเนี่ยมันจะมีสะท้อน damage ด้วย 20% เนาะก็ไหนๆมันต้องตายแล้วก็อย่างน้อยให้มันสะท้อน damage ไปโดนบอสบ้าง แล้วก็เจ้าบีชคิงเนี่ยผมปรับให้มันออก skill ก่อนหน้าหวานโดยมันก็ใส่เซตนักร้องเหมือนกัน เพราะว่า ถ้ามันออก skill ก่อนหน้าหวานเนี่ย มันจะได้ ได้ไอ้นี่ด้วยครับจากเนี่ยไอคอของเจ้าตัวจีนัทเนี่ยเมื่อตัวละครฝ่ายตนฟื้นฟูค่า HP จะได้รับพลังงาน2จุดทันทีในแต่ละรอบจะเกิดเพียง1ครั้ง ก็คือเราจะมีลูกไฟให้หน้าหวานเราสามารถใส่ skill ได้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะ work หรือเปล่านะ สิ่งที่ผมคิดเนาะ โอเค มานี่ turn แรกนี่ damage มันก็วัวตายควายล้มอะครับ4 ล้านแถวหน้าผมหายเกลี้ยง แล้วทีนี้ก็บีทคิงเราออก skill ปุ๊บได้ลูกไฟมา ทีนี้ก็ให้โซนิกตีธรรมดาเพื่อลบเกาะ จากนั้นหน้าหวานไป800,000 โอเค ฮะลูกกระจอกมาแทงแล้ว แล้วก็เหมือนเดิมครับบิดคิงตีธรรมดาเพื่อเอาลูกไฟทีนี้เราจะมีลูกไฟ4ลูกเราสามารถออกได้2 skill เนาะ ผมก็เลยจะให้เจ้าโซนิกเราเนี่ยออก skill ไปด้วยเพราะว่าถ้าเราไม่ออก skill อ่ะ ไอเวลาบอสมันตีใส่ ulti เราอ่ะมันจะลบลูกไฟเราเราก็จะเสียฟรีไงครับ เพราะฉะนั้นก็ใช้มันให้คุ้มครับ ให้ damage มันได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ นี่ คลื่นพลังจิตตับ6 ล้าน โอ้ยตีแรงจังพอ โซนิกลบเกาะปึ๊บโอเค turn นี้เราก็จะมีแค่2ลูกเนาะเราก็ให้หน้าหวานใช้ไป เพราะเรายังเหมือนเดิมครับให้หน้าหวานเป็น damage หลักกับบีทคิง อุ้ย เด้งมาไม่รู้เวลาเลยคนอื่นรู้หมดว่ากูชอบเล่นบิโก้ โทษโทษโทษ โอเค turn นี้ได้4ลูกโซนิกเรา ใส่ ulti ได้ มันก็จะแรงกว่าเราไปตีธรรมดาเนาะ หน้าหวานใส่ซ้ำปั๊บ700,000 damage หน้าหวานไม่นิ่งเลยอะ่ะ คือผม ยังไม่ค่อยได้ up เนาะจากตอนที่แล้วอะ่ะ ตอนนี้ก็ยังเท่าเดิมอยู่อะ่ะไม่ค่อยได้เปลี่ยนอะไร ตอนนี้เรายืนอยู่ถึง turn ที่5แล้ว คิดว่า น่าจะ ได้แค่6หรือ7 turn เหมือนรอบที่แล้วนะ รอบที่แล้วก็7ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดเนาะ เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันว่า โอ้โห เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่า damage เราจะประมาณไหน จะได้ประมาณไหน จริงๆถ้าผมเปลี่ยนโซนิกไปใส่เซตนักร้องด้วยก็จะดีเหมือนกันนะ เมื่อกี้ก็จะสามารถทำให้โซนิกเราใส่ skill ได้เหมือนกัน จะไม่เสียฟรี8.2 ล้านก็เพิ่มมาจากเดิมจาก ก่อนหน้านี้6.5 ล้านเนาะ ก็เพิ่มมาพอสมควรเกือบ2 ล้านเนี่ย ก็โอเคอยู่ แล้วก็ เจ้าเดิมเลยทองไทยซัดเยอะเหมือนเดิม คือทีนี้ครับ เซิร์ฟผมอ่ะมันมีกิลที่เขาตีไอเกริวแตกแล้วพอตีเกริวแตกปุ๊บมันจะมีอันนี้เด้งขึ้นมาครับนี่ quest ตียานเนี่ย ซึ่ง quest ตียานเนี่ยเราจะช่วยกันตีทั้งเซิร์ฟเพื่อที่จะเอาของรางวัลมันจะเป็น item ชุดทองอ่ะแต่ก็ต้องสุ่มออฟอีกทีหนึ่งเนาะ โดยการตีก็จะใช้นี่กระสุนตัวนี้ ไอกระสุนตัวนี้จะได้จาก1คือสำรวจกิลทั่วไปก็คือเราตีไอลูกกระจอกครับ2ก็คือท้าสู้บอส ก็ที่เราทำเมื่อกี้หรือ3ก็ซื้อแพ็ค แต่ผมส่วนมากผมจะไม่ค่อยซื้อแพ็คเท่าไหร่ผมจะอาศัยเนียนๆสายฟรีเอ๊ะอันนี้มีอะไรด้วย อ๋อมีของรางวัลด้วยเหรอ เวลาเราตียานก็ไม่มีอะไรแล้วครับก็กดกดไป มีเท่าไหร่ก็กดไปช่วยๆกันกดเพราะว่าเซิร์ฟหนึ่งมันก็ช่วยกัน อย่างวันนี้เซิร์ฟผมก็เนี่ยได้ 5% ละ มีเวลาอีก15วัน น่าจะได้อยู่แต่ต้องรอดูอีกทีนึง โอเค วันนี้ก็น่าจะมีแค่นี้แหละครับสรุปก็ ถ้าใครมาถึงเจ้าบอสตัวนี้แล้วก็แนะนำให้ลองเปลี่ยนเป็นเซตนักร้องหรือเซ็ทสะท้อนที่เรารู้ๆกันนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับผมถ้าผมผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยไว้ด้วยแล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูแล้วรู้สึกว่าเอ้ยพี่เปลี่ยนอันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่าแนะนำผมบอกผมได้เลยแล้วเดี๋ยวผมจะลองทำตามดู วันนี้ก็ไปแล้วครับบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ